ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่แพทย์เวรเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร กู้ภัยนะครับได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โมงเศษๆนะครับ
โมงเศษ
ครับ
ครับ สภาพศพเป็นยังไงครับตอนแรก
ก็ตอน อะไรนะครับ
ลอยอยู่ใช่ไหม
ไม่ครับคือ เจ้าหน้าที่อปพลเขาเอาไม้เขี่ยค้นหานะครับก็เลยศพก็เลยลอยขึ้นมาครับ
คาดว่าจะเสียชีวิตประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณเมื่อวานนี้ที่ญาติว่าไม่เจอประมาณบ่ายโมงนะครับ ครับช่วงบ่ายโมงของเมื่อวานนะครับ
โอเคแล้วจะดูแลสระน้ำยังไงต่อไปครับทีนี้
คือจะได้ทำกำแพงเป็นรั้วกั้นแล้วครับ กั้นต่อไปแล้ว
ตรงนี้เป็นสระน้ำของ ที่ส่วนตัวหรือสาธารณะครับ
ของที่ส่วนตัวครับ
น้องเคยตกที่นี่แล้วเหรอครับ
ครับ เคยตกครั้งหนึ่งนะครับตามที่บ้านใกล้ๆเขา พูดนะครับ
ครับโอเคครับขอบ
แต่ทางญาติเขาก็ว่าเด็กไม่ค่อยเล่นน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ครับว่ายไม่เป็นครับ
โอ้
เด็กก็ไม่พูดด้วยครับเป็นแบบ ออทิสติกครับ
โอ้เคยติดเป็นเด็กพิเศษเนาะ
ครับเด็กพิเศษครับ
ครับโอเคครับ
คือแกไม่พูดเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ตกน้ำตายแล้วเห็นแล้ว ผู้ใดสิไปซื้อแล้ววัสลีน ซื้อพัสลินมา
ล่ะเอ้ยเกิดมาเพียงจำนี่สิ
เส้นน้ำตา
ตา ได้
แบบลายแว่นตาให้ว่ามันฉลาดขึ้นเร็ว
ตอนที่หายไปมันก็สิแล่นไปย้ายพนอนหลับ ย้ายกินยาอัน หมอนวดผันลักหลับไปบู้จักว่าเจ้าของสิหลับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยมันก็เลยหายไปเขาก็เอื้อนบอกอยู่มันก็เคยไปหันเป็นประจำ หมองที่แล่นไปเนี่ยบ้านยายตันเนี่ยมันไปประจำ ยายกับลังเทียกับน้ำใบลังเทียกับเอื้อนเรา ส่วนมากสิบ่ใครน้ำเพราะว่าเอื้อนเรา แข้งขาก็พอดี72แล้วเนาะก็แข้งขาก็พอดีก็เอื้อนเราลามาเด้อมาบ้านเฮาฝนสิตกหำสิมันก็แล่นมา
อืม แต่ก็พอเว้ารู้เรื่องอยู่
บัดนี้ รู้เรื่องอยู่หาเว้าบ่เป็น
อืม
ปูเอาผ้าขนหนูให้ตามไหมไปหยิบ
ครับ แล้วเป็นยังไงต่อครับ
พอเอา บัดนี้ก็เลยอัน พ่อนี่ก็เลยมาบ่ายโมง
ตาบ่ครับ
ตาเนี่ยมา
อ๋อโอ้ตาก็อยู่บ้านโอเค
ตาไปวัดตาไปเฮ็ดอันกษัตริย์อหย่างอยู่วัดสิเป็นบุญกฐิน ตาเลยไปอยู่วัดบ่ายโมงตาก็เลยมาบัดนี้ เขาอยู่ใกล้เจ้าของบ้านน่ะเขาก็ว่า มันแล่นเล่นอยู่นี่ล่ะบัดนี้ไอ้ไก่ผัดบ่โทรศัพท์อยู่ผัดเลยบ่ได้มาให้มาส่ง
ครับ
ธรรมดาไอ้ไก่มันสิมาส่งอยู่ ก็เห็นยานายไปจังซี่มันก็สิมาส่งมันผัดบ่โทรศัพท์อยู่ก็เลยบ่ได้มาส่ง บัดนี้มันก็แล่นไปแล่นมาอยู่หั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้คนข้างบ้านก็เห็นแล่นไปแล่นมาอยู่หั่นมัน ที่มันตกสานี่ยายว่ามันบ่ตั้งลงดอกมันสิมื่นมันสิไปเหยียบมันเต้นจังซี้ปึ๊บปึ๊บจังซี้มันฮ้องไป
อืม อืม
มันมีแต่แล่นมันบ่ย่างบักกะเนี่ยมันก็สิขาพาดไปมันก็สิลงหั่น
อืม
ยายก็บ่ติดความว่ามีคนเฮ็ดดอก
ครับ
ต้องโตมันดิ
อืมบ่ได้ติดใจนะครับ
บ่ได้ติดใจอิหยัง
อืม
บัดนี้ก็มีอุปสรรคทุกอย่างก็สิเว้าก็เนาะคันว่าก็สิถึงว่างหั้นล่ะ มีอุปสรรคเบิดทุกอย่างเอาคันเพิ่นสิลงน้ำผัดมีคนโทรมาตั๋วว่าเห็นอยู่ศรีสงครามก็พากันแตกไปอีกบัดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยยกเลิกบัดนี้
อ๋อ ครับ
ก็เบิ่งได้เพจจอกหนึงเนาะ300.